สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ประจำ channel เพชรยนต์รถมือสองของเราทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกันกับเซลล์หนูได้อีกแล้วค่ะ ที่นี่ที่เดิมเลยนะ เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนะคะ ลูกค้าที่สนใจอยากได้รถมือสองไว้ใช้งานนะ อย่าลืมนะ คลิกลิงก์นะคะ หรือถ้าเกิดมันไม่ทันใจนะ โทรเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนี้เลย มีแอดมินคอยรับโทรศัพท์ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ลูกค้านะคะบอกเลยว่าช่วงนี้นะ Toyota Altis ของเรานะเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ มีรีวิวให้ดูกันทุกวี่ทุกวันเลย และคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะที่บอกเลยว่าเป็นตัวที่ปีใหม่ที่สุดนะคะ ในร้านของเราตอนนี้เลยก็ว่าได้นะคะสำหรับคันนี้เลยนะ Toyota Altis 1.6G ปี 2021 นะคะ ใหม่สุดในร้านแล้วนะ คันนี้นะคะ ได้เป็นตัวสีบรอนซ์เงินรถปลดระวางหน่วยงานนะคะ ราคาค่าตัวน้องนะอยู่ที่ 579,000 บาท คันนี้เลขไมล์แค่ 91,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้เดิมโรงงานสภาพรถเดิมๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะอ่ะให้ดูกันว่าคันนี้นะมันเป็นตัว All New มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างจากตัวโฉมเดิมนะคะ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะลูกค้าขากดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะ ตอนนี้เรายอด Subscribe 100,000 ขึ้นไปแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ มาชมกันเลย เริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะ ชมด้านหน้าเห็นไหมว่าอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ไฟหน้าก่อนเลยนะ ไฟหน้าจะเปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์เลนส์นะคะด้วยรูปลักษณ์ที่ดูสปอร์ตขึ้นโฉบเฉี่ยวขึ้นนะคะ ไฟหน้าไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ไฟ daytime เนี่ยจะอยู่ในชุดโคมเดียวกันแบบนี้เลย ชุดโคมไฟไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ ดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยเปลี่ยนไปนะได้เป็นโครเมียม1เส้นนะคะ สภาพสวยมากๆเลยนะ ดูไปดูมามันก็คล้ายๆแคมรี่เหมือนกันนะคันนี้กระจังด้านหน้านะคะ จะได้เป็นช่องลมสีดำพร้อมกับมีช่องนะคะ มีเบ้าสำหรับไฟตัดหมอกนะ แต่คันนี้มันไม่ได้ติดมาให้ ถ้าลูกค้าอยากได้เพิ่มเติมคันนี้นะ โทรเข้ามาขอสายหนูเล็กนะคะ เดี๋ยวหนูเล็กแถมไฟตัดหมอกติดตั้งให้ไปเลยนะคันนี้นะจำเลขทะเบียนไว้เลยนะอ่ะถัดมานะคะ ในส่วนของตัวซุ้มล้อนะ ไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ ไม่มีรอยบุบลักยิ้ม สภาพเดิมสวยๆเลย แต่ว่านิดนึงในเรื่องของยางนะ ลูกค้าอาจจะเห็นแล้วในคลิป ยางเสื่อมนะคันนี้ ยางเสื่อมเราเปลี่ยนให้นะคะ เราเปลี่ยนให้ ซุ้มล้อด้านล่างไม่มีสนิมค่ะนะคะ โช้คเดิมเลยนะ สภาพรถรับประกันไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะตัดต่อเครื่องกับสีกอไม้ตรวจสอบเจอรับซื้อคืนเลย เต็มจำนวนนะคะ เต็มจำนวน มาส่วนของดีไซน์ด้านข้างกันบ้าง ดีไซน์ด้านข้างนะคะ ก็จะได้เป็นโครเมียมนะทั้งเส้นเลยนะคะ ด้านบนเนี่ย ตั้งแต่บนจะหลดล่าง ตั้งแต่ซ้ายจะหลดขวาไปเลยนะ ในส่วนของตัวโครเมียม กระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวติดมาข้างกระจกแบบนี้นะพร้อมกับตัวรุ่นเครื่องของเขา Toyota VVTi นะ ติดมาให้แบบนี้เลยนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถค่ะคมนะคะ ไม่มีรอยบุดรับลักยิ้มนะคะ แล้วก็ในส่วนของมือเปิด ถ้าเป็นโฉมปี 18 เนี่ยมันจะได้เป็นมือเปิดที่เป็นสีบรอนซ์เงิน แต่เปลี่ยนไปแล้วนะ ได้เป็นโครเมียมทั้งอันกุญแจ keyless นะคะอ่ะด้านบนก็มาพร้อมกับตัวกระจก part เดิม โรงงาน ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้ว part เดิมทั้ง 4 บานเลยนะคะ แป๊บหนึ่ง <laughs> สักครู่เดียวนะรถมันล็อกนะคะ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูภายในกันอันนี้กุญแจนะกุญแจจะเป็น keyless แบบนี้แล้วก็ลักษณะกุญแจมันดูเรียวขึ้นนะคะ ดีไซน์มันเปลี่ยนไปดูทันสมัยมากขึ้นเปิดเข้าไป โหภายในดำไปเลยทั้งคันค่ะคุมโทนสีดำไปเลยนะในส่วนของตัวโครงสร้างด้านซ้ายฝั่งผู้นั่งนะคะฝั่งผู้โดยสารด้านซ้ายหัวน็อตไม่มีรอยหมุนรอยขยับสภาพสีเดิมเนียนๆนะคะเหลี่ยมสันคมชัดตัวรถรายละเอียดเดิมสวยๆนะคันนี้ปี 2021 บอกเลยว่าใหม่มากๆนะใหม่มากๆเลยเดี๋ยวดู ฝั่งผู้โดยสารกันบ้างนะคะ แผงประตูฝั่งขวาผู้โดยสารด้านหลังนะคะหัวน็อตเหลี่ยมสันคมชัดรายละเอียดรถเดิมๆสวยๆนะนี่ ไล่ให้ดูทีละจุดทีละตำแหน่งกันเลยทีเดียวนะคะมาเรามาดูในเรื่องของด้านหลังกันบ้างไฟท้ายเปลี่ยนนะนี่ไฟท้ายเปลี่ยนไปนะดีไซน์เปลี่ยนไปดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะไฟท้ายไม่มีรอยแตกร้าวสภาพสวยนะทรงโฉบเฉี่ยวมากขึ้นแล้วก็ดีไซน์ในส่วนของตัวโครเมียมนะคะโครเมียมเขาก็มีการเล่นเป็นเหมือนสีด้านๆนะคะโครเมียมสีด้านๆสวยเลยนะตัวนี้นะคะด้านบนเนี่ยติดตั้งกระจกไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยนะคะคันนี้พร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่3กระจก part เดิมนะรับประกันตัวรถเดิมทั้งคันเลยนะคันนี้เดิมทั้งคันเลยซื้อได้เลยอันนี้มันจะเป็น ที่ลากนะคะใช้ลากเวลาที่เกิดว่าเกิดเหตุนะจะต้องมีการลากรถก็เปิดตรงนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดู ฝาท้ายเปิดจากตรงนี้ก็ได้นะคะกดปุ่มค้างเลยนี่ อ่ะโครงสร้างก่อนเลย จุดรางน้ำต่างๆนะจุดเม็ดอาร์คนะคะลึกๆชัดๆแบบนี้รางน้ำก็สวยๆเดิมๆฝาท้ายก็เดิมนะคะหัวน็อตอ่ะเปิดให้ดูนะนี่ไม่มีรอยหมุนรอยไขเลยนะโคมไฟก็ยังเป็นโคมไฟเดิมอยู่นะคะสวยมากฝากระโปรงเดิมแท้ค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นรูจุดต่างๆนะสีไม่มีเขาเรียกอะไรอ่ะสีไม่มีรอยโป๊ะนะคะสวยๆเลยนี่หัวน็อต นี่ สวยงามนะจุดรางน้ำของตัวรถคันนี้นะคะรับประกันในส่วนของตัวรถเลยไม่เคยโดนชนจากด้านหลังมาอย่างแน่นอนช่องเก็บสัมภาระเฮ้ยเหมือนมันกว้างหรือเปล่าเหมือนมันกว้างขึ้นหรือเปล่าทำไมหรือรู้สึกไปเองนะเหมือนมันลึกขึ้นนะคะ นี่ อ่ะอุปกรณ์ครบชุดนะคะยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงมีให้แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนครบชุดเลยนะแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างก็ไม่มีสนิมนะคะจุดเม็ดอาร์ก็เห็นกันเรียงเม็ดกันสวยๆอย่างนี้นะเป็นตัวหุ่นยนต์จากโรงงานนะคะที่เขาทำมาให้เพื่อรับประกันตัวรถว่ารถคันนี้นะไม่เคยโดนอุบัติเหตุชนหนักจากด้านหลังมาจุดคิวจุดยาง ตัวซีลยางมะพร้าวเนาะสีเหลืองเข้มชัดเจนแบบนี้เดิมๆมาเลยนะคะ นี่รับประกันตัวรถเลยคันนี้สวยๆซื้อได้นะปี 21 นะคะ ได้รถปีใหม่ที่สุดในร้านตอนนี้เลยสำหรับ TOYOTA ALTIS นะคะ มาเดี๋ยวให้ดูในส่วนของห้อง ผู้โดยสารกันบ้างด้านหลังนะคะ ให้ดูชัดๆเลย ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคันนี้จะได้เป็นตัวเบาะหนังสีดำสภาพเบาะสวยค่ะ ด้านหลังแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะ แล้วก็มีที่ล็อกเด็กด้วย แล้วก็ในส่วนของคาร์ซีทนะคะ ติดตั้งได้เลยคันนี้นะคะป้ายแดงเนี่ยคันนี้ขายอยู่ 949,000 นะหั่นราคาลงมาแล้วนะคะมีเบาะนั่งสภาพสวยมาก แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเขาเพิ่มออปชันในเรื่องของแอร์นะคะ ช่วงนี้ประเทศไทยร้อนมากๆเลย ตอบโจทย์มากๆนะ เพิ่มแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ แล้วตัวเบาะเนี่ยก็ได้เป็นเบาะหนัง PVC นะ เป็น bucket seat แบบนี้ นี่เดี๋ยวให้ดูด้านหลังเอ้ยให้ดูด้านหน้าดีกว่านะ อ่ะ ฝั่งคนขับนะ ให้ดูเบาะก่อน ตัวเบาะได้เป็น bucket seat นะคะ เป็นเบาะหนัง PVC แล้วก็มีรูระบายอากาศให้ ลักษณะเบาะอยู่ในสภาพเดิมเลยนะคะ สภาพเดิมสมบูรณ์สวยงามนะคะ หรือจะเป็นในเรื่องของพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction แล้วตัวพวงมาลัยเขาใหม่มากค่ะ ไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ มีแอร์แบ็กมาให้ 7 ใบเหมือนเดิมนะ 7 ใบเหมือนเดิม คันนี้ได้เป็นตัวปุ่ม push start ตัวปุ่มเนี่ยมันย้ายไปนะคะ จากด้านขวาไปอยู่ซ้าย เปลี่ยนจากขวาไปอยู่ซ้ายแล้ว แล้วก็บริเวณคอนโซลนะคะ ก็จะเป็นสีดำแล้วมันมียื่นออกมาหน่อยหนึ่งด้วยนะ นี่ ในส่วนของหน้าจอเครื่องเสียงจากโรงงานเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนให้มันยกระดับขึ้นไป ให้ทรงมันดูสปอร์ตมากขึ้น ตัวนี้ได้แอร์ออโต้มาแล้วนะคะ พร้อมกับตัวเกียร์ออโต้แบบถุงนะ ตัวหัวเกียร์ไม่มีรอยถลอกสภาพเดิมสวยมาก เป็นเกียร์ 7 สปีดเหมือนเดิมนะคะ มีปุ่มกันถนนลื่นให้ปกติเลย มือเบรกก็ใช้เป็นแบบยกเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ สวยๆนะคันนี้นะคะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลขไมล์ อ่ะ แต่ว่าเบาะเนี่ยเขาก็ยังคงเป็นเบาะแบบปรับเลื่อนเองอยู่นะคะ ของตัว 1.6G มันเป็นตัวเริ่มต้นนั่นเองนะลูกค้าขาของตัวรุ่นเอ้ยไม่ใช่ มันเป็นตัวท็อปสุดของตัว G นะคะ อ่ะ เลขไมล์ 91,626 กิโลนะคะ ไมล์เดิมโรงงานนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราปิดแอร์ดีกว่า เพราะเดี๋ยวเราจะให้ลูกค้าไปชมห้องเครื่องนะคะ เดี๋ยวเสียงแอร์มันจะดัง อ่ะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน สำหรับตัวเครื่องจะบอกว่ามันก็เปลี่ยนในส่วนของดีไซน์นะคะ ดีไซน์ของตัวรถนะคะ ดีไซน์ของภายนอกแล้วก็ภายในนะคะ แต่ตัวเครื่องเนี่ยยังคงเป็นเครื่องบล็อกเดิมอยู่นะ เดี๋ยวหาที่เปิดก่อน อ่ะ ตัวเครื่องนะคะจะเป็นเครื่องบล็อกเดิมเลยเครื่อง 1,600 นะคะ4สูบเรียงแถวนะคะแรงม้าวิ่งได้สูงสุด121แรงม้านั่นเองนะก็ในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยถ้าเป็นรุ่นปีใหม่ๆขึ้นไปเนี่ยฝาครอบเครื่องจะไม่มีแล้วถามว่าข้อดีก็ดีนะถ้าไม่มีฝาครอบเครื่องมันก็จะระบายความร้อนออกมาได้ดีขึ้นแล้วก็ให้ลูกค้าเห็นสภาพตัวเครื่องเปลือยๆเลยว่าเนี่ยเครื่องเดิมติดตั้งจากโรงงานนะคะแล้วก็ตัวเครื่องไม่มีการรั่วเยิ้มของน้ำมันออกมาแต่อย่างใดอันนี้เราสตาร์ทเครื่องเอาไว้นะคะก่อนที่จะรีวิวเราก็สตาร์ทเครื่องกันไว้วอร์มเครื่องกันไว้ด้วยนะก็ไม่มีรอยรั่วเยิ้มออกมานะคะในส่วนของตัวรถโครงสร้างเดิมนะฝากระโปรง ถ้าเป็นตัวปี 18เนี่ยมันจะไม่มีตรงนี้มาครอบปิดให้นะคะอันนี้เขาก็ทำดีไซน์ออกมาให้มันดูมีระเบียบมากขึ้นนะมีอันนี้มาปิดให้นะคะขาโคมไฟไม่มีแตกหักนะ นี่คันหน้านะคะถ้าอยากจะดูมันต้องแกะนะมันก็จะยากนิดนึงนะแต่รับประกันเพราะว่าเราเนี่ยมีทีมช่างนะคะจากด้านนอกเข้ามาตรวจรถให้มากกว่า274จุดนะ274จุดตรวจทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีโครงสร้างรถตัวเครื่องนะคะตรวจหมดเลยนะนี่ตัวแบตนะคะก่อนออกรถเรามีการเปลี่ยนแบตให้น้ำมันเครื่องเราถ่ายให้นะนับศูนย์ที่เราได้เลยในส่วนของฝากระโปรงก็ฝาเดิมนะคะ มันจะเปลี่ยนตัวปั๊มมาอยู่ตรงขวามือแบบนี้นะนี่ แล้วก็พวกแผ่นเพจสติกเกอร์ต่างๆนะคะอยู่ครบชัดเจนแผ่นกันความร้อนนะคะก็ ใหม่มากนะคะใช้งานได้อีกยาวเลยนะคันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจสำหรับใครที่อยากได้รถเอาไว้ใช้อีกนานๆยาวๆนะคะ Toyota Altis ปี 2021 ตอบโจทย์แน่นอนนะคะย้ำราคากันอีกครั้ง 579,000 เลขไมล์ 91,000 คันนี้ผ่อนอยู่ 9,000 ปลายๆเท่านั้นจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 ตลอดอายุสัญญาไม่มีบวกเพิ่มนะคะสนใจอยากได้คันนี้เป็นเจ้าของติดต่อเข้ามาหาหนูเล็กได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะยังไงหนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ